สวัสดีค่ะ วันนี้มิวก็มีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมมาแนะนำนะคะสำหรับคนไหนที่กำลังมองหาอาหารเสริมนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักนะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำเลย ตัวนี้นะคะ Caroline นั่นเอง แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของการเผาผลาญไขมันด้วยนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของผิวพรรณต่างๆนะคะ คนไหนที่บอกว่าแบบทานพวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแล้วรู้สึกว่าโทรมอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ดูไม่สดใสนะคะ ตัวนี้ไม่เป็นเลยแล้วก็1กล่องก็จะมีแคปซูลแบบนี้นะคะบรรจุอยู่ในกล่อง ตัวนี้นะคะก็จะมี 30 แคปซูลด้วยกันก็สามารถทานได้1เดือน 1 เดือนนะคะ ก็ทานวันละเม็ดแค่นั้นเองตอนเช้าก่อนรับประทานอาหาร 1 ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้ช่วยได้มากๆเลยค่ะ ก็ช่วยในเรื่องของเซลลูไลท์ต่างๆ ไขมันสะสมนะคะ ตัวนี้จะไปทำหน้าที่ดักจับไขมันนั่นเองนะคะ แล้วก็ช่วยเผาผลาญไขมันในร่างกายของเราด้วย คนไหนที่อยากผอมนะคะ อยากสวยอย่างปลอดภัยนะคะ แนะนำเลยเจ้าตัวนี้ Caroline ของแท้ต้องมีสติกเกอร์แบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ สารสกัดของเขามาจากธรรมชาติทั้งนั้นเลย หลายอย่างมากคือมิวจำไม่ได้หมดหรอกนะ เพราะว่ามีอย่างเช่นในตัวของ L-Carnitine นะคะ ก็รู้กันอยู่แล้วว่าช่วยในเรื่องของการเผาผลาญไขมัน หรือว่าจะเป็น L-glutathione นะคะ ก็ช่วย เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย ซ่อมแซมนะคะ ส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของผิวพรรณด้วย กลูตาไทโอนตัวนี้ สารสกัดจากส้มแขกตัวนี้รู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าช่วยในเรื่องอะไร หรือว่าจะเป็นคอลลาเจนจากปลาทะเล สารสกัดจากถั่วขาว สารสกัดจากตะบองเพชรนะคะ เปลือกสนเมล็ดองุ่น แล้วก็วิตามินซีต่างๆ ตัวนี้ช่วยได้มากๆเลยนะคะ คนไหนที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีๆแบบนี้นะคะ แนะนำไว้เลยสำหรับ Caroline อันนี้กล่องที่2แล้วด้วยดีจริงๆนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณพี่ออยด้วยนะคะ ที่เป็นคนแนะนำเจ้าตัวนี้มาให้ ช่วยได้มากจริงๆ เพราะว่าอย่างตัวมิวเนี่ยทำงานตรงนี้นะคะ ก็ในเรื่องของการที่ต้องมีหุ่นดีอย่างเงี้ยมันเป็นมาที่1อยู่แล้วเนาะ ตัวนี้ก็จะช่วยได้เยอะเลยค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณพี่ออยด้วยนะคะ แนะนำไว้เลยนะคะสำหรับ Caroline ตัวนี้นั่นเอง ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย